สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กอจิ สองพันสิบแปด นำทุกท่านไปที่สนามแอนฟิลด์นะครับ ชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เป็นเกมนัดที่สามของกลุ่ม C นะครับ ลิเวอร์พูลครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเร้ดสตาร์เบลเกรดนะครับ ตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมก็ลงสู่สนามแล้ว ลิเวอร์พูลอยู่อันดับสามนะครับ มีแต้มเท่ากับปารีสแซงต์แชร์กแมง แต่ว่าลูกได้เสียเป็นรองนะครับ ส่วนเร้ดสตาร์เบลเกรดก็เล่นมาสองนัดยังไม่มีคะแนนเลยนะครับ หรือว่าลิเวอร์พูลในตอนนี้ต้องบอกว่ามีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของนักเตะนะครับ หลังจากฟีฟ่าเดย์มาแต่ก็ถือว่ากลับมาได้นะครับ หรือว่าเจนคล็อปจะส่งใครลงเล่นบ้าง เรามาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูลก่อนนะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิซงเบเกอร์ แผงหลังก็จะมีเฟอร์กิลฟันไดค์คู่กับเดเดียนล็อฟเลยนะครับ ซ้ายเป็นโรเบร์ตสันและขวาเป็นโจโกเมสตรงกลางครับ เฮนเดอร์สัน เจมส์มิลเนอร์ และไวนาดุม หน้าเป้าสามประสานก็จะเป็นเชดันชาเคลี่ โมเมดซาร่า และโรเบโตฟิมิโน ส่วนเรสตาเบลเกตผู้รักษาประตูเป็นบอจานครับ แผงหลังก็จะมีซาวิด สดานบาบิส โลดิช โกเบจิก ตรงกลางโคอิซิต คาซิดิก ลาโดนจิก สนิก หน้าเป้าก็จะเป็นฟาดูเบนและสโตโควิชนะครับ สโตจิโควิช เกมเริ่มแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลบอกว่าวันนี้กลับมาได้เล่นในแอนฟิลด์ว่าผลงานจะเป็นอย่างไรครับ ต้นโผล่มาแถวสองอ่าเป็นสนิกเก็บได้โซชโควิดขึ้นกลับไปที่สนิกครับจวิสให้มาที่ทางสนิกออกขวาโกเบจิกโกเบจิกให้โซชโควิดก็ติดอ่ะครับไหลมาอีกทีก็เคลียร์ทิ้งออกมาได้แล้วเป็นฟิมิโนออกซ้ายชาคิรี่ชาคิรี่ไหลไหลมาที่ทางฟิมิโน่ หนึ่งศูนย์ เลยครับ โอ้โห โอกาสครั้งแรกของลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำครับจากทางโรเบโตฟิมิโน่ ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับทางด้านลิเวอร์พูล น่าจะปลด ล็อก ความกดดันออกแล้วครับ เปิดมาเกมนี้ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำอย่างเร็วนี่ครับ ซาร่าออกซ้ายที่ชาคีรี่นะครับ แล้วไหลต่อให้กับฟีมิโน่ครับจบได้ครับ ไม่ต้องแตะครับฟีมิโน่ เก้านาทีครับ ลิเวอร์พูลนำเรสตาร์เบลเกตไปแล้ว ซาวิส เรสตาร์ไม่รู้ว่าคือ โดนจับมาในกลุ่มเขาบอกว่า Group of Death ไม่ว่าจะเป็น ปารีสแซงต์แชร์กแมงนาโปลีและ เรสตาร์นะครับ แล้วโอ้โหลูกนี้อ่าจูวิซิส ได้สองลูกนี้ก็ปัดทิ้งไปได้ครับทางด้านอลิสันเบเกอร์ โอ้โหเหมือนจะ อ่า เกือบจะเสียบใต้คานนะครับ เปิดมาก็โดนขอมาครับ ฟิมิโน่ ฟิมิโน่ เล่นต่อไม่ได้คืนหลังที่บอจัน บอจันเปิดมาก็ เป็นลิเวอร์พูลดักได้เฮนเดอร์สันให้ที่เจมส์มิลเนอร์ ฟิมิโน่ออกซ้ายที่ชาคิรี่อาชาคิรี่ไหลต่อฟิมิโน่จิ้มจิ้มมาแล้ว <laughs> ลึกไปถึงทางโบทันนะครับ ออกบอลเร็ว นะครับ โรดิช ไหลต่อมี มาจะจ่ายติดล็อบเดินโอ้แล้วก็เขาทางซินดิกฮูฮูดมา โอกาสทองของทางเลสตาร์เบลเกรดครับแต่ลูกนี้ยิงหลุดกรอบออกไปครับ โอกาส ที่เลสตาร์เบลเกรดจะตีเสมอโอ้โหบอลฉลับเดียล็อบเลนด้วยนะครับ อ่า อลิสันเบเกอร์สั้นๆกับเฟอร์กิลฟันได วานาดุม ออกขวามาที่โจโกเมส โกเมสอ้าวเล่นต่อไม่ได้แล้ว ซูสโควิส ออกซ้าย เป็นโลดิชแล้วครับไหลไหลมาติดฟันได้แล้วครับ ซูนิกเล่นไม่ได้ โรเบอร์สัน รับเลนให้ที่เจมส์มิลเนอร์ โรเบอร์สัน เฮนเดอร์สัน ให้ซ้ายโรเบอร์สัน ชาคิรีได้บอลแล้วครับชิรันชาคิรี ฟิมิโน่ขึ้นหลัง ยังได้อยู่ชาคิรีตอบส้นมาโรเบอร์สัน โรเบอร์สัน ไหลมาที่ไวนันดุมยิงด้วยขวาครับโอ้โหบอล หลุดเสาสองออกไปครับ เราดูว่าฉลับผู้เล่นของทางเรสตาเบลเกรดหรือเปล่านะครับ เหมือนจะไม่ฉลับเดี๋ยวดูกันอีกครั้ง อืมมีมีครับ ก็คงต้องเป็นลูกเตะมุมของทาง ลิเวอร์พูล นะครับลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลโดยจอร์แดนเฮนเดอร์สันจะเป็นคนเปิด เฮนเดอร์สันเปิดมา โดนทุบออกมาแถวสองเป็นโจโกเมส ออกขวาเฮนเดอร์สันไหลที่โจโกเมส ไวนาดุมติดบล็อกทางด้านโจวิชิตอาร์แล้วครับ เลสตาจะสวน โซลิชโควิช มีฟันไดมาไหลมาสนิกออกขวาติดธนาโรเบอร์สัน บอลกระชอกมาแล้วล็อบเล่นขึ้นกลับไปที่อดิสันเบเกอร์ ซาวิส ซาวิสออกขวามา อาซิกออกขวา แล้วเป็นสนิกได้ แล้วเราขึ้นกลับไปที่สนิกสนิกไหลไหลต่อมาโดนดักก่อนแต่ยังได้อยู่แต่มีโรเบอร์สันมาเคลียร์อ่ะครับ บอลของฝั่งลิเวอร์พูลโดยชลันชาคิรี ชาคิรี ไหลต่อให้กับทางฟิมิโน่ตอบต้นคืนเจมส์มิลเนอร์ให้มาที่เฮนเดอร์สันสองประตูต่อศูนย์แล้วครับโอ้บอลหลุดมาเข้าทางเฮนเดอร์สันอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า ระยะ ค่อนข้างที่จะ ประมาณ สี่ห้า หลาครับตรงนั้นเฮนเดอร์สันก็แปรเข้าไปครับ สองศูนย์ ครับลิเวอร์พูลหนีเลสตาร์เบลเกตทิ้งออกไปครับ ดูจังหวะขึ้นมาอีกครั้งนะครับชาคิลี่ ไหล มาครับ ฟิโน่คืนมิลเนอร์แล้วข้างหน้ามิลเนอร์เอ่อเป็นเฮนเดอร์สันไปรออยู่แล้วนะครับ แล้วก็แปเข้าไปครับ ก็เล่นง่ายขึ้นนะครับนำสองประตู ยังไม่ผ่าน ในช่วงห้านาทีสุดท้ายครับ ไวนาดุม ฟิมิโน่มาอีกแล้วฟิมิโน่ชิปมาให้กับซาร่าโอ้โหนึกว่าจะ สามศูนย์ ครับ ว่าซาร่าเพิ่งจะปลดล็อกประตู ให้กับลิเวอร์พูลในเกมที่แล้วนะครับ เกมที่เจอกับฮัตเดอร์ฟิลด์ดูครับฟิมิโน่ ว่า ชิปมาให้ซาร่า รออยู่แล้วแต่ว่า ทิศทางบอลไม่เข้ากรอบครับ ซาร่า อ่ะ เป็น เรสตาเบลเกตได้ฟาวล์ครับจังหวะที่ ฟิมิโน่เข้าช้าแล้วครับ บอจันซันเปิดขึ้นมาครับ โรเบร์ตสันดักได้ให้ที่เฮนเดอร์สัน ฟิมิโน่ ฟิมิโน่ ซ้ายมีชาคิรีแต่ว่าไม่ได้แล้ว ซาวิส โรดิช โจวิซิสออกขวาออกออกซ้ายนะครับที่โรดิช โจวิซิสขึ้นหลังที่คลาสสิก พาดูเดน โรดิชให้ไปที่โจวิซิส ทดนาทีเดียวครับ ดูว่าเลสตาจะ ทวงประตูขึ้นมาได้หรือไม่ ฟาดูเบนก็ติดโจโกเมสแล้วครับไวนาดุม จบครึ่งแรกครับ ก็เป็นนั้นว่าลิเวอร์พูลครับนำเลสตาเบลเกตอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ ยอดเยี่ยมครับของทางลิเวอร์พูลในครึ่งแรก ชมครึ่งหลังกันต่อครับจากสนามแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลนำเรดสตาร์เบลเกรดอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ ยานบาบิช ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่เชื่อว่าแฟนเดอะค็อปน่าจะพอใจนะครับหลังจากที่ผ่านมานี่โดน วิจารณ์เรื่องของเกมรุก ของทีมนะครับ ซึ่งจริงๆเขาก็ให้ออกมาสัมภาษณ์ว่าเขากำลัง ปรับแท็กติกให้มาเล่นในเกมรับมากขึ้นจึงส่งผลให้เรียกว่า เกมรุกมีปัญหาอาจจะยัง ต้องปรับแล้วครับ แต่เกมนี้นี่ลิเวอร์พูลได้สองประตูใช้โอกาสไม่เปลืองด้วยนะครับ โอกาสในครึ่งแรกก็ไม่ใช่ว่าจะเยอะขนาดนั้น อาดอนชิชครับ โรเบนลิช เป็นที่บาบิส ที่ซิให้มา แอนโดซิส ซิสครับให้ไปที่ เนส โอเวนจิสติดโรเบอร์สันอ้าวแต่โรเบอร์สันเหมือนจะไปฟาวหรือเปล่า อ้าวเป็นฟรีคิกของเรสตาร์เบลเกตครับ อ่า เปิดโค้งมาลูกก็ลึกออกไปครับเป็นลูกตั้งเตะจากประตูของลิเวอร์พูลอลิสันเบเกอร์สั้นๆกับเบนลอฟเลน เจมส์มิลเนอร์ แอนดรูโรเบอร์สัน ชาคิลี่ มาที่เจมส์มิลเนอร์ดีดออกซ้ายโรเบอร์สัน นะครับโรเบอร์สันโรเบอร์สันไป โรเบอร์สันไหลให้ที่ฟิมิโน่ <laughs> โดนน่าจะโดนบล็อกก่อนนะครับเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูล อย่าลืมว่าก่อนเริ่มเกมนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลแต้มเท่ากับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับอยู่ที่สามเพราะว่าเป็นรอง เรื่องลูกที่เสียส่วนเลสตาร์เนี่ยก็อยู่ที่สี่นะครับมีแต้มเดียว ปาติคอฟลงไปแทนสมิธนะครับ ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลโดยเฮนเดอร์สันเหมือนจะได้สั้นๆหรือเปล่าครับ อ้าวโยนมาเสาสองไปเข้ามือโบจันครับ อ้าว มิลเนอร์ แต่แฟน เดอะค็อปเหมือนจะโหแล้วครับ ไม่ฟาวเป็นลูกได้เปรียบของลิเวอร์พูลครับชาคิลี่ชาคิลี่ไปแล้วแต่ สุดท้ายก็ยังจบไม่ได้ครับ มิสโชวิชให้มาที่ทางลาโนจิชไหลติดฟันได้ครับ โรเบอร์สัน จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับออกซ้ายมาที่เชดันชาคิรีนะครับโรเบอร์สัน ชาคิรี เฮนเดอร์สันออกซ้ายโรเบอร์สันฟิมิโนตามเล่นครับฟิมิโนหนีได้ครับฟิมิโนฟิมิโนหนีหนีแล้วฟิมิโนดูว่าเลือกเลือก ช้าไปหน่อยครับโดนจิ้มทิ้งออกมาครับ อ่าแต่ว่าก็เป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลอยู่ดีแหละครับ มิลิช ลงไปแทนเอฟาดูเบนนะครับ เปลี่ยนสองคนแล้วครับทางด้านเลสตาเบเกรต ชาคิรี่ เจมส์มิลเนอร์ออกซ้ายชาคิรี่ โรเบอร์สันเปิดมาแล้วฟิมิโน่ขึ้นโมงแต่ก็ ไม่เข้ากรอบแล้วครับคือโหนตัวแล้วเยอะไปหน่อยครับ บังคับทิศทางบอลไม่ได้ ครับ โดนประกบด้วยครับ เหลือ ยี่สิบ นาทีครับ ลิเวอร์พูลนำเลสตาร์เบลเกรดอยู่สองประตูต่อศูนย์ <laughs> ไม่ฟาวครับ มิลิชออกซ้ายที่โรดิช เนสขึ้นกลับไป ซาวิส เอบิส ออก ขวามาที่ทางโรชวิสแต่ว่าติดโรเบอร์สันสไลด์ได้มิลเนอร์ให้มา ชาคิรี่ ชาคิรี่ก็ไปไม่ได้ครับ นิชให้ปา ปาคอฟ เนลาสให้มามิลเนอร์มงดักไว้ได้ ไวนาดุม ออกขวาที่โจโกเมส วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ใช้บริการโจโกเมสเป็นแบ็คขวานะครับ หลังจากที่ drop ทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นตัวสำรอง ก็ถือว่าโจโกเมสก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ซาร่า โมเมดซาร่าไหลต่อมาที่ฟิมิโน ฟิมิโน จะไปก็ไปไม่ได้นะครับ โรดิช เหลือไม่ถึงสิบนาทีครับลิเวอร์พูลนำเรดสตาร์เบลเกรดอยู่สองประตูต่อศูนย์ มิลิชติดไวนาดุม ให้ที่โมเมดซาร่า ออกขวาที่ไวนาดุม ซาร่าครับซาร่า ซาร่าดูว่าวันนี้จะ <laughs> ก็ยังไม่ได้ครับวันนี้เขาทำไปได้หนึ่งประตู อ่ายังยังเขายังยังทำประตูไม่ได้นะครับ แต่นัดที่เจอกับฮัตเตอร์ฟิลด์เขาทำเป็นหนึ่งประตูนะ ก็เชื่อว่าแฟนๆเดอะคอป คงคิดว่า โมซาร่าน่าจะฟอร์มกลับมาแล้วครับ วันนี้เขาก็ช่วย ให้ทีมได้ประตูนะ ซาร่า เราเป็นกดดันคู่แข่งนะครับ สำหรับเลสตาร์เองก็ ไปถึงพื้นที่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็จบเกมเลยครับ ก็ลิเวอร์พูลครับเอาชนะเลสตาร์เบลเกรดได้สองประตูต่อศูนย์เป็นชัยชนะที่ต้องบอกว่า ก็ไม่เหนือบากกว่าแรงอะไรครับ ในเกมนี้ต้องดูว่าของจริงจะจบอย่างไรนะครับนี่เป็นเพียงแมตช์จำลองการแข่งขันนะครับเอาครับผมต้องลาไปก่อนครับถ้าหากภาพผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ